ก็สวัสดีครับท่านที่เข้ามาฟังนะครับ วันนี้ก็ ตรงกับสัปดาห์มาฆบูชานะก็คือวันเพ็ญ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามนะฮะซึ่งเราก็อาจจะรู้จักกัน ในนามวันมาฆบูชาแต่จริงๆแล้ว วันมาฆบูชานะครับ ซึ่งตรงกับวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามเนี่ยจริงๆมีเหตุการณ์สำคัญที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาหรือเกี่ยวข้องกับพุทธประวัติเนี่ยหลายเหตุการณ์ นะครับ ซึ่ง สัปดาห์นี้ก็ตั้งใจว่าจะเล่าเหตุการณ์สำคัญเหล่านั้นนะครับประมาณสามเหตุการณ์เหตุการณ์แรกก็จะพูดวันนี้นะครับก็คือเหตุการณ์ที่พระพุทธเจ้า ปลงพระชนมายุสังขารนะครับ แล้วก็เหตุการณ์ต่อไปก็คือเป็นวันที่พระสารีบุตรนะฮะบรรลุพระอรหันต์ นะครับแล้วก็เหตุการณ์สำคัญสุดท้ายก็คือจตุรงคสันนิบาตหรือที่เราเรียกกันว่าวันมาฆบูชานะครับ ทีนี้เหตุการณ์แรกเนี่ย จริงๆก็ตรงกับพรรษาสุดท้ายที่พระพุทธเจ้าทรงพระชนอยู่ก็คือพรรษาที่แปดสิบนะครับ ตอนนั้นเนี่ยพระเจ้าประทับอยู่ที่ปาวานเจดีย์นะเมืองเวสาลีถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ในคัมภีร์เล่าว่า เทวบุตรมารเนี่ย มาขออาราธนาให้พระเจ้าปรินิพพาน ถ้าเราทราบพุทธประวัติเนี่ยตามพุทธประวัติตั้งแต่ตรัสรู้ใหม่ๆนะครับตอนที่พระเจ้าเสวยวิมุตติทรงเสวยวิมุตติสุขอยู่ที่ใต้ต้นอัชปาลนิโคต ซึ่งน่าเป็นสัปดาห์ที่ห้า นะครับ ในคัมภีร์ก็บอกว่าเทวบุตรมารเนี่ยก็มาทูลขอให้พระพุทธเจ้าเนี่ยปรินิพพานเลย ซึ่งพระพุทธเจ้าตอนนั้นก็ แย้งพญามารนะบอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยจะไม่ปรินิพพานนะครับตราบใดที่หนึ่งเนี่ยพุทธบริษัททั้งสี่นะครับภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยยังไม่ศึกษาพระธรรมอย่างแตกฉานลึกซึ้งนะครับ สองก็คือ พุทธบริษัททั้งสี่เนี่ยยังไม่สามารถปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมนะครับ ส่วนข้อที่สามก็คือ ถ้าพุทธบริษัททั้งสี่เนี่ยยังไม่สามารถแสดงธรรมนะฮะที่ศึกษาและปฏิบัติมาแล้วเนี่ยได้อย่างพิสดารนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายเนี่ย ก็คือพุทธบริษัทสี่เนี่ยเมื่อมีการกล่าวตู่พระสัทธรรมนะฮะ พุทธบริษัทเนี่ยสามารถต้องสามารถปรับประวาทะหรือแก้ไข โต้แย้งนะครับการกล่าวตู่พระธรรมได้ ถ้าพุทธบริษัททั้งสี่เนี่ย ทำเหตุสี่ประการนี้ได้ในพุทธเจ้าถึงจะยอม เข้าปรินิพพานนะครับ ทีนี้ ตอนพรรษาที่แปดสิบเนี่ยที่ปาวานเจดีย์จริงๆแล้วก่อนที่จะพุทธเจ้าพญามารจะเข้ามาเนี่ยพุทธเจ้าก็ตรัสกับพระอานนท์นะครับบอกว่า ผู้ใดเนี่ยก็ตามที่เจริญอิทธิบาทสี่นะฮะทำให้ อิทธิบาทสี่มีพลังดุจยานนะทำให้คล่องเนี่ย ก็จะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ตลอดกัป นะครับ พระอานนท์ฟังก็ไม่ได้เอะใจอะไรซึ่งจริงๆแล้วพุทธเจ้าทิ้งนัยยะแบบนี้ไว้หลายแห่งแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่า พอพระอานนท์หลีกไปเนี่ย พญามารก็เข้ามานะครับ พอพญามารเข้ามาพระเจ้าก็แย้งพญามารเหมือนที่เคยแย้งตอนตรัสรู้ใหม่ๆว่า พระพุทธเจ้าจะไม่ปรินิพพานนะตราบใดที่ พุทธบริษัทเนี่ยยังไม่ ศึกษาธรรมนะครับไม่ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมไม่สามารถแสดงธรรม โดยพิสดารแล้วก็ไม่สามารถปรับประวาทะได้นะฮะ พญามารงวดนี้ก็ฉลาดนะพญามารบอกว่าเอาก็ตอนนี้พุทธบริษัททั้งสี่ของพุทธเจ้าเนี่ย ศึกษาปฏิบัติธรรมกันดีแล้วนะฮะปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมแล้ว สามารถแสดงธรรมโดยละเอียดพิสดารได้แล้วแล้วก็สามารถ ข่มปรวาทีได้แล้วเนี่ยก็เป็นเวลาอันสมควรที่จะปรินิพพานครับ พอพญามาร ลุกไล่แบบนั้นนะพุทธเจ้าก็บอกว่าเออดูก่อนมารผู้มีบาปนะเธอเลิกขวนขวายได้แล้วนะครับ อีกสามเดือนเนี่ยตถาคตจะปรินิพพานนะครับ พระพุทธเจ้าตรัสเช่นนั้นในคัมภีร์ก็พรรณนาว่าเกิดแผ่นดินไหวนะครับอย่าง รุนแรงนะจนพระอานนท์ตกใจนะครับแล้วก็มาถามพระพุทธเจ้าว่าเอ๊ะทำไมเกิดแผ่นดินไหวมีเหตุอะไรบ้างที่ทำให้แผ่นดินไหวพระเจ้าก็ไล่เหตุผลนะครับว่าแผ่นดินไหวจะเกิดขึ้นได้เพราะอะไรนะฮะ พระอานนท์ก็ทราบได้ทันทีนะครับว่า เหตุที่พระพุทธเจ้าตรัสเนี่ยว่าแผ่นดินไหวเกิดได้เพราะอะไรเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือ เวลาที่พระเจ้าทรงพระทรงปลงพระชนมายุสังขารซึ่งก็ตรงกับวันเพ็ญเดือนสามนะครับ พอพระอานนท์ฟังเท่านั้นก็รู้เลยว่าการเนี้ยไม่ใช่การที่พระเจ้าประสูติไม่ใช่การที่พระเจ้าตรัสรู้ไม่ใช่การที่แสดงธรรม นะฮะแต่ต้องเป็นการที่พระเจ้าทรงปลงพระชนมายุสังขารก็ทูลขอให้พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงพระชนอยู่ต่อ นะครับ ก็ปรากฏว่าพระเจ้าก็ตรัสว่าคำพูดของตถาคตเนี่ยเป็นหนึ่งไม่มีสองนะครับถ้าตรัสแล้วเนี่ยก็ต้องเป็นไปตามนั้น และพระเจ้าก็ เตือนสติพระอานนท์ว่าพุทธเจ้าเคยบอกแล้วใช่ไหมครับว่าใครเนี่ยเจริญอิทธิบาทสี่เป็นอย่างดีเนี่ยถ้าปรารถนาก็อยู่ได้ตลอดกัป ทีนี้คำว่ากัปในที่นี้เนี่ยก็มีการตีความกันหลายแบบนะครับ บางคนก็ไปตีความว่าโอ้อยู่ได้ตลอดมหากัปเลยซึ่งก็จะไปโยงกับพวกหลวงปู่เทพโลกอุดร ว่าเนี่ยหรือแม้กระทั่งพระอุปคุตนะฮะที่บอกว่า ท่านเจริญอิทธิบาทสี่จนอยู่ได้ตลอดกัปอย่างนี้เป็นต้นแต่ในคัมภีร์อรรถกถานะฮะท่านอธิบายว่ากัปในที่นี้หมายถึงอายุกัปอายุกัปก็หมายถึงอายุไขของมนุษย์ในยุคนั้นๆซึ่งในสมัยพุทธกาลเนี่ยก็คือร้อยปี นะครับฉะนั้นการที่พระเจ้าตรัสว่า ถ้าผู้ใดเจริญอิทธิบาทสี่เนี่ยจะอยู่ได้ตลอดกัปก็หมายถึงว่าอยู่ได้ถึงร้อยปีดังนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งตอนที่พระเจ้า ปลงพระชนมายุสังขารเนี่ยก็อายุแปดสิบปีนะครับแปดสิบพรรษา นะครับ ทีนี้พระอานนท์ก็เสียใจนะครับเสียใจว่าแม่ ตัวเองไม่น่าพลาดเลยนะครับพระเจ้าก็เลยตรัสให้ฟังว่าพระเจ้าเคยพูดนัยยะไว้แบบนี้ตั้งหลายที่นะครับแต่พระอานนท์เนี่ยไม่มีสตินะฮะไม่มีสติที่จะทูลขอให้พระผู้มีพระภาคเนี่ยทรงพระชนมายุอยู่ต่อ นะครับซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้ตอนสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่หนึ่งเนี่ย พระอานนท์ก็เลยโดนปรับอาบัตินะครับข้อที่ว่า ทำไมไม่ทูลขอให้พระพุทธเจ้าทรงพระชนมายุต่อไปตลอดกาลนะครับ ก็พระอานนท์ท่านก็ได้อธิบายว่าตอนนั้นเนี่ยท่านยังเป็นพระเสกขะยังเป็นพระโสดาบันอยู่เนี่ยสติยังไม่บริบูรณ์นะครับนั้นฟังแล้วก็ คล้ายๆกับว่าเหมือนโดนมารสิงนะครับก็เลยลืมไม่ได้สติที่จะทูลขอให้พระพุทธเจ้าทรงพระชนอยู่นะครับ ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ก็คือตรงกับวันเพ็ญเดือนสามเพราะว่าที่พระเจ้าตรัสว่าอีกสามเดือนจะปรินิพพานนะครับก็ก็คือวันเพ็ญเดือนหก ถ้านับจากวันเพ็ญเดือนสาม นะครับวันเพ็ญเดือนหกก็ตรงกับวันวิสาขบูชาซึ่งพระเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน นะครับนั้นวันมาฆบูชาที่จะถึงนี้ก็ถือว่านอกจากมีวันสำคัญที่เราอาจจะเคยรู้แล้วนะครับ ก็ยังเป็นวันที่พุทธเจ้าทรงปลงพระชนมายุสังขารซึ่งคนส่วนใหญ่บางทีอาจจะไม่นึกถึงนะครับฉะนั้นถ้าอยากจะทำกุศล โดยปรารภเหตุการปลงพระชนมายุสังขารพุทธเจ้าเนี่ย เราก็สามารถทำกุศลได้หลายอย่างนะครับเช่น พุทธเจ้าเนี่ยตรัสกับพญามารว่าว่าจะปรินิพพานอีกสามเดือนก็ถือว่าเป็นสัจจะบารมีใช่ไหมครับนั้นวันมาฆบูชาถ้าไม่รู้จะทำกุศลอะไรเนี่ย ก็ อย่ารับปากใครส่งเดชนะครับถ้ารับปากอะไรใครไว้ก็พยายามเรื่องสัจจะที่ได้ทำไว้นะครับหรือวันนั้นเนี่ยก็ตั้งสัจจะว่าเราจะไม่โกหกใครเป็นต้นหรือตั้งสัจจะ อะไรก็ได้นะครับที่เป็นกุศล ก็ถือว่าเป็นการทำกุศลล้อตามเหตุการณ์ในพุทธประวัติก็คือการปลงพระชนมายุสังขารหรือเราจะพิจารณาสังขารตัวเราเองก็ได้นะครับว่าอายุเราก็มากขึ้นเรื่อยๆนะครับเราได้ทำประโยชน์อะไรไหม นะครับหรือเราคิดว่าถ้าเราอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไปอย่างแข็งแรงแข็ง แข็งขันนะครับทั้งกายและใจก็ลองทบทวนดูว่าเรามีอิทธิบาทสี่ อยู่กับตัวกับใจเราหรือเปล่าใช่ไหมครับอิทธิบาทสี่ก็ได้แก่ฉันทะ นะฮะความพอใจในกุศลนะฮะวิริยะความเพียรในกุศล จิตตะความฝักใฝ่ในกุศลแล้วก็วิมังสาก็คือตัวปัญญา ครับถ้าเรานึกถึงคุณธรรมเหล่านี้เนี่ยวันมาฆบูชาก็จะเป็นวันสำคัญที่ทำให้เราเนี่ยได้มีโอกาส ทบทวนอิทธิบาทสี่นะฮะได้ปลงอายุของตัวเองบ้างนะครับจะได้ดำรงชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท นะครับแล้วก็รักษาสัจจะหรือถือโอกาสเปลื้องสัจจะเช่นเคยรับปากใครว่าเอ้ยจะพาไปกินข้าวร้านนั้นยังไม่ทำสักทีมาฆบูชาถือโอกาสไปเปลื้องสัจจะนี้ก็เป็นบุญได้แล้วนะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับก็ธรรมะโดยประมาณสิบห้านาทีนะฮะปรารภวันมาฆบูชา ก็ขอยุติเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาพูดต่อ วันสำคัญมาฆบูชาซึ่งเป็นเหตุการณ์เกี่ยวเนื่องกับ พระสารีบุตรบรรลุพระอรหันต์นะครับวันนี้ก็อนุโมทนาทุกท่านที่เข้ามาดูเข้ามาฟังนะครับสวัสดีครับ